วันนี้ก็ทำเมนูป่นปลานะคะ เอาปลากะพงมาย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทำเป็นป่นแห้งค่ะนะคะ อันนี้ก็ย่างสุกเรียบร้อยนะคะ คั่วหอมกระเทียมพริกนะคะ ใส่ป่นนะคะ จะทำแบบบ้านๆ ง่ายๆ นะคะ นั้นก็ทานกับอะไรเอ่ย จากนั้นก็ทานกับผักนึ่งนะคะ มีฟักทอง มีดอกกะหล่ำนะคะ มีแครอทนะคะ มีผักกาดขาวนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ นึ่งไอหวนๆ นะคะ เป็นเมนูกินกับป่นปลานะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ นั้นก็ใส่เนื้อปลาลงไปตำเลยค่ะ ตำเนื้อปลาเข้ากันเลยนะคะ ปลาจะทำเป็นป่นแห้งนะคะ ไม่ใส่น้ำปลาร้า ไม่ใส่น้ำต้มนะคะ ใส่แค่น้ำปลาร้า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ต้นหอม ผักชี ผักแพวนะคะ เหยาะน้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตำให้เข้ากันเลยค่ะ ก็จัดจานเสิร์ฟพร้อมผักนึ่งกับข้าวเหนียวนะคะ ค่ะทุกคน ป่นปลาแห้ง ข้าวเหนียว ผักนึ่งนะคะ อร่อยค่ะ ชิมแล้วนะคะ ข้าวเหนียวนุ่มๆ นะคะ ป่นปลากะพงแห้งค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ